สวัสดีครับท่านผู้ติดตามสวนลุงบัญชานะครับ วันนี้ลุงบัญชาก็จะพามาดู การแต่งกิ่ง ต้น มะขามเทศนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะฮะ เราก็จะแต่งมาแตกแต่งกิ่งไว้เพื่อที่จะ ทำการตอนกิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูฝนตกชุก เหมาะที่จะ สำหรับใช้ในการ ตอนกิ่งเสียบยอดขยายพันธุ์ต้นไม้ด้วยการ ตอนกิ่งเสียบยอดนะครับ มันจะติดดีนะฮะช่วงนี้ฮะ เพราะว่าน้ำฝนมันจะช่วยให้การตอนกิ่งนะครับ ติดยอดดีนะครับโดยขุยมะพร้าวนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้อง แช่น้ำก็ได้นะครับ เราก็จะมาทำการแต่งกิ่งโดยการที่ ตัด กิ่งแขนงนะครับตัดแต่งกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะออกไปนะครับ ตัดออกไปนะฮะ เราก็จะเลือกเฉพาะกิ่งกระโดนกิ่งที่ โตๆเพื่อใช้ในการ ตอนนะฮะ มะเขือ มะขามเทศ เขาจะใช้การขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะครับถ้าเพาะเมล็ด มันจะกลายพันธุ์มันจะกลายเป็นมะขามเทศ ลูกเล็กนะฮะจากที่เป็นลูกใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีชมพูนะครับ ก็จะมาทำการ ตกแต่งกิ่ง เพื่อที่จะ ตอน นะครับช่วงนี้ฤดูฝนนะฮะ ฤดูฝนก็คือเป็นช่วงที่ทำการขยายพันธุ์โดยการ ตอนกิ่งเสียบยอดนะครับเพราะว่ามันจะออกดีนะฮะ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้มีกิจกรรม ไม่ได้มีกิจกรรมการ เพาะปลูก เพราะว่าฝนมันเยอะแล้วนะฮะ พอปลูกไปก็ ไม่ดีนะครับช่วงนี้ครับน้ำเยอะนะฮะต้นไม้ก็ มันเปื่อยนะฮะ ก็เราก็จะมาทำงานในส่วนของ ขยายพันธุ์พืช โดยการ ตอนกิ่ง แล้วก็แต่งกิ่งไว้นะครับแต่ง การตอนกิ่งก็คือแต่งพวกกิ่งที่อยู่กับต้นนะครับออกครับตัวต้นที่ชิดต้นนี้ครับออกเพื่อว่าเพื่อที่ให้เปิดแสง ให้แสงนั้น ลงไปสู่รากพืชได้ดีนะครับให้มันโปร่งนะฮะ ใช้กรรไกรหนีบออกไปนะครับแต่งพวกนี้นะครับกิ่งพวกนี้นะฮะ กิ่งพวกแบบนี้นะครับแต่งออกไปนะครับไม่ต้องเสียดายครับเอาออกไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่า มันจะทำให้แสงลอดเข้ามาถึง ถึงเง่าถึงโคลนได้นะฮะ ถึง เออมันจะไม่ได้ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ เราก็มา แต่งออกไปแต่ให้เป็นทรงพุ่มนะฮะ เพื่อที่จะให้ทำให้เรานั้นทำงานง่ายสะดวก เวลาที่เรามาตอนกิ่งนะครับ วันนี้ก็ตกแต่งไว้นะครับเดี๋ยว อีกวันสองวันก็มาทำการ ตอนนะครับ ว่างเราก็มาตอนนะฮะ อันนี้เราก็แต่งทรงพุ่มไว้นะครับ ตัดให้ชิดเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น มะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะครับ ลูกออกลูกมาสวยนะครับลูกเป็นสีชมพูแล้วก็ ฝักใหญ่ฝักโตนะครับ รสชาติก็หวานมันนะฮะ หวานมันอร่อยนะครับ แต่ว่าอย่าเอาเมล็ดไปเพาะนะครับถ้าไม่เพาะแล้วมันจะกลายพันธุ์มันจะกลายเป็น มะขามเทศพันธุ์เล็กทันที ตัดออกไปนะครับ ตัดออกไป ใต้ต้นมะขามเทศเราก็มีผักหวานป่านะฮะ มะขามเทศนี่เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าได้อย่างดีนะฮะ ดีกว่าพืชอื่นๆด้วยนะครับ เราก็ใช้ผักหวานป่ามาอยู่ข้างล่างทางใต้ต้นมะขามเทศ แล้วก็มาตัด เพื่อให้ข้างล่างมันโปร่งนะครับ ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ตัดทิ้งไปเลยนะฮะไม่ต้องไปเสียดายมันนะฮะ นะครับ กล้องถ้าสั่นหน่อยก็ขออภัยนะครับพี่น้องเพราะว่า อยู่คนเดียวนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะฮะ แล้วก็เป็นการถ่ายทำแบบเรียวๆเลยนะฮะไม่มีการตัดต่อนะฮะ เรา ไม่มีเวลาปานนั้นนะครับ นะครับ พวกกิ่งที่อยู่ข้างๆกิ่งพวกนี้นะครับแขนงพวกนี้เอาออกไปเลยนะฮะ ออกไปเลย มันจะได้ทำให้แสง ลอด มาถึงพื้นนะครับ กิ่งนี้ก็อ่อนนะครับพี่น้องแต่ว่ากิ่งมันใหญ่อยู่เดียว ก็เอาไว้สำหรับตอนนะฮะ ปกติเราต้องแต่งกิ่งนี้ก็ต้องแต่งออกนะครับเพราะว่ามันอยู่ชิดต้นนะครับ เราต้องเปิดแสงนะฮะ กิ่งข้างล่างนี้ก็ออกไปเลยนะครับ ตัดเป็นทรงพุ่มไปเลย ออกไปนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็มาแต่งทรงพุ่มแบบนี้นะฮะ นะครับ โอเคนะครับให้ดูพอเป็นแนวทางตัวอย่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ